สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับเนาะวันนี้แอดมินก็ได้เดินไปหลังบ้านนะครับคุณยายบัวเพิ่นก็เอิ้นหลานฝันแล้วเมื่อคืนนี่มีแม่ธรณีมาบอกเพิ่น ได้เลขสามตัวนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชม ว่าแม่ธรณีของคุณยายบัวได้เลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ เพื่อความฝันของคุณยายบัวอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมความฝันของคุณยายบัวนำกันเนาะครับเนาะ ไปซื้อมา
เมื่อคืนนี่บ่
ครับ
นอนนั่น
เพิ่นว่าจังได
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันบ้านผู้เฒ่าก็นั่งซุ่มกันเนาะ
ครับ
นั่งซุ่มกันว่าตัวหมู่ตัวว่าอะไรออกตัวไหนถ้าว่าเลขออกหนึ่งได้มีหนึ่งได้ผลว่าอีหนึ่งอี
เพิ่นโซกันนั่นบ่ครับ
อีหนึ่งว่าอีหนึ่งมีสองบ่อีหนึ่งปาก
<laughs> ผู้เฒ่า
อืมเออเท่า
อ่ะ
สองอันนั้นใส่สองสองอันนั้นใส่สองเจ็ดใส่ผลว่า
ว่า
โอ้ เลขสามตัวก็ดอก
โอ้เพิ่นให้สามตัว
หนึ่งเจ็ดสองบ่คนดอกอืม
ครับ
จะเอาอยู่เลขชุดนี้จะเอาศูนย์ศูนย์เก็บนำ
บ่ครับอันฝันเก่าเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเนาะครับเนาะ
เออ อืม เอาแม่ช่วยกันเริ่มเริ่มกันโหลด
ครับเมื่อคืนเพิ่นให้ตัวใดเกาะที่ฝัน
หวยมันขึ้นเขาเขาบอกกัน เพิ่นบอกกัน เขาซุ่มนั่นสิออกเนาะ
ครับ
เลขเลขก็ออกเลยผมว่า
ครับ
เขาอันเขามักอยู่หักหนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับสองผมว่า
ผู้หนึ่งว่าหนึ่ง
สองอันนั้นอืมอีหนึ่งว่าหนึ่งอีหนึ่งว่าสองสองอันนั้นใส่ว่าเอาเจ็ดใส่ผมว่า
ครับ อีกคนหนึ่งบ่เพิ่นมากันนำกันจักคนใหญ่
อืม หมอยมัน มันเขาซุ่มกันคือคือเฮาสิแล้วซุ่มบอกกันเลขสิออก
ครับ นั่งซุ่มกันอยู่อั่นซะเพิ่นโซกันเพิ่นซะ
อืม อืมไม่ยิ่งดอกนางซุ่มกันเลขสิออก
ครับ ใจฮู้จักเพิ่นอยู่บ่อันซุ่มแม่ยิ่งอะบ่ฮู้จักเลยแม่นบ่
บอกบ่จัก บ่จักไผ บ่จักต้นขึ้นมาคือทางไหน
แต่ว่ามีแต่แม่ยิ่ง
อืมมันเขาสิบ่เขาสิซุ่มซุ่มเลขเนาะก็คือเฮาไอ้เนาะเลขสิออกมันสิซุ่มกันตัวตัวเลขออกตัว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 
ครับ ครับ ครับ
อืม คือหลังหอบปุ่นใหญ่
ครับ
คือหลังหอบปุ่นอะไรว่านนี่ เห็นได้ต่อย
ครับ
อีน้องไปว่านนี่แม่อันแม่อุ้ยบัวแม่หยัง มุ้ยตังกะมุ้ยตังกะไทยเอาเจ้าบอกไทยใส่คนเขา
<laughs> โอ้ก็มาแบ่งปันโชคลาภไปเนาะยายเนาะ
อีตัง อีน้องไปเองกูอยากกูอยากเล่นน้องกูเลยเอาเจ้าเอาไทยเจ้าด้วยว่านผมว่า
ครับ ก
ไทยกับไทย็ตีกันน้อง
ครับ
อืมเป็นเป็นหยัง
ทายก็สิเป็นหยังเนาะเนาะยายเนาะ
อืม แต่มันมันไทยไปขาไปเลย
แบ่ง <laughs> ยายมาแบ่งปันเนาะยายเนาะยายบ่
เออ ฟันอยู่ต่อต่อไปตัวอืมก็ถือก็ได้
ครับ ถือกับแบ่งกันเนาะยายเนาะ
แต่พอถือก็แล้วไปตัวเนาะเออนั่นเต่าไปเห็นมันนะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ตามความฝันยายเนาะ
เออ เออ
ยายฝันแบบใดยายก็เว้าแบบนั้น
ต่างคนผันกันซื้อเบิ้งถ้าบ่เบิ้งกันบ่ซื้อก็บ่จักเออ
ครับ
ถ้าออกมาไว้ก็ไปซื้อแน่กันว่าถึงมีคนเฮานั่นเออสิได้
ครับ ครับ
บ่ไปสั่นละไปก็ไปฟังกันนะเว้ย บ่ให้เขาอัดเอาเสียงบ่
<laughs> ให้อัดเลยเนาะยายเนาะยายก็บ่บ่ขี้ที่เลขก็เนาะแฮงอยากบอก
คืออยากไปใส่เนาะ
ครับ
คนอยากไปใส่กับไปที่คนนั่งอยู่
ครับ
อืมไม่เป็นอย่างไปหาขาไผ่ก็ดอกว่าให้กับปานเออเออ
เออแม่นอยู่ครับแม่นอยู่
คอยทำดีคอยทำบุญเด้อ
แบ่งปัน ก็แฮงอยากให้ยายถูก
เออก็เฮ็ดบุญทำบุญ
ครับ
เอาไปลดเสียงข่อยนั่นข่อยจะเป็นหยังข่อยอยู่พี่ข่อยนั่นเออ
ครับ น้อยาย
อืมเออจะเป็นหยังเอาบ่ว่าอย่างนี้แต่ไม่ตัวได้ตัวจริงจริงยังในรถดีอันนี้
เออ ครับ
อันตัวนี้หลายตัวตัวนี้ซื้อหลายตัวนี้ช่วยซื้อ
ครับขอให้มันถูก
ขนมจักตัวเลขกันเออ
ครับ
อย่างนั้นนั่นบ่ซ่อมมือหอดนี่เนาะ
ครับ
มันน่ะหกหาวหาวหกหาวหอดหกหอดแล้ว
หางวด งวดที่หกนี้เนาะ
อืมจะมือที่หอดของคน
ครับ
คันแม่นก็แม่นคันบ่แม่นก็จักคนเบาเด้อหอดนี่ก็ได้มันมันหลายตอนนี่เนาะ
ครับ เพิ่นสิให้ เพิ่นสิให้อยู่ดอกเนาะยายเนาะ
เออ เออต้องให้เนาะ
ครับ
สิให้ต้องก็สิว่าเก้าคนขันเรื่อยนะ
ครับ
ก็ที่ที่ให้เลขก็เจ้าที่ที่ให้ห้างพระเจ้าห้างพระเจ้าไปแล้วสิไม่ให้ห้างพระเจ้าแล้ว
แสดงว่าเจ้าที่เพิ่นมานี่เนาะ
อ๋อเจ้าที่นับหาห้างหุ่นตัวอืม
แสดงว่ายายเนาะ เป็นยาย
ก็ไปก็ไปที่นี่คือนับไปหุ่นตัว
พ่อใหญ่บ่มาบ่พ่อใหญ่ปู่น่ะฤาษีน่ะ
เขาจะเห็นอันนั้น
บ่ได้เห็นเนาะ
อืม
เห็นแต่ยายเนาะมาโซกัน
มันจะย้ายย้ายโซกันขึ้น
เพิ่นมาหลายคนบ่เมื่อคืนนี่
มา ละสามคนนี่แหละนั่งซุ่มกันขึ้น
ครับ โอ้เพิ่นให้คนละโตเลย
อืมให้คนที่โตสามคนให้คนที่โตเลยอีสุดท้ายอีสุดท้ายว่ามีเกตผมนะไอ้เกตใส่ผมนะ
ผู้หนึ่ง ครับ อาเจ็ดไซเพิ่นว่าบ่
อีสองมาเอาผู้สองเอาสองใส่ผมนะ <laughs> ไม่ก็คุณเรียกสามโตสิโอ้สามทูแม่ผม
โอ้เพิ่นมาบอกสามโตเลยเนาะ
ก็ซ้ำบอกได้หลานอันอืมซ้ำบอกซ้ำมาซ้ำบอกเขาซ้ำให้เขาซื้อเลขได้อันนี้มันบอกกันตรงเลยนะเขาห้ามว่าลืมก็ห้ามลืมไม่ได้เลขหรอกซึ่งว่าอ๋อสิซื้อเลขกันหรอก
ครับ ครับ แต่ว่ายายจำได้เป๊ะแม่นบ่
จำได้เบิดเลยอืม
ครับ เพิ่นโซกันมันซะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดนี่
ครับ
มันขึ้นกับพันบาลุออกมาดมากขึ้นนี่ลุนไส้มาเนาะมากคือน่ะคือขึ้นผู้ลูกมากนั่นขึ้นผู้บืนขึ้นผู้บืนขึ้นอาทิตย์ถอยถอยทางหลังถอยลงทางหลังอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
ถอยมันดึงขึ้นนึกทุกขึ้นถอยลงรถออกมานั่น
อ๋อครับ
มันบัดบัดที่สองดึงไปเลยแบบนี้
ครับ
เรียกว่ามาดกับเกตสอง
อ๋อทะเบียนรถเพิ่นนั่นบ่
เออ เออออกที่เรือออกมาขั้นนี้ชื่อเรือเกตสอง
ครับ
อืมแล้วมาตรงเปี้ยเลยเขาฝันนั่งไหนดอกมาดเลยออกมาดนี่
มันก็เข้ากันกับความฝันยายแหละตัว
เออ
ยายก็ได้หนึ่งสองเจ็ด
เกตสองนะอืม หนึ่งสองเกตนะ
ครับ
ตรงกันเลยนะ
ครับ
เลขออกมากันหนึ่งสองเกต
ครับ
ทะเบียนมันน่ะ
โอ้
โอ้
ตรงกับทะเบียนรถพร้อม
เออ เลขสี่ตัวเนาะห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองเจ็ดเลขออกมาตัวนี้
ครับ ก็หนึ่งสองเจ็ดตรงกับความฝันยายพอดีเนาะ
ตรงกันมัดอันดอกมาดดอกมาดมากขึ้น
โอ้ งวดนี้มันยาบ่มาบอก
ตามแม่นอยู่รถออกมาออกมาสบายอย่างคือขึ้นผู้มาคือไปไกลถึงมาคือคือมันคือผู้หรอก
ครับ
แล้วคือไปทางรถมันมันสูงขึ้นนี่นะ
ครับ
มันสูงมาขึ้นมันดึงมาขึ้นถอยลงมากันดึงนี้
โอ้ รถน่ะถอยลงมันขึ้นภู
อือถอยลงมาถอยลงมาลงบัดปืนขึ้นเลยบัดนี่
ครับ
เลขที่สูงเลขเลขบนอันนี้
ครับ อืม น่าจะเป็นเลขบนบ่ยาย
เออเลขบนกันกันเขาขึ้นไปต่อลงมากันเลขถอยมาเลขล่างอันนี้
ครับ ครับ
อืม เรื่องมาเชื่อรถทะเบียนมานั่น
อืม
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดตรงกับความฝัน
ตรงก็ตรงพันเนี่ยอันเราอุ้ยพันขึ้นนี่อยู่ตรงกันค่ะ
ครับตรงกับยายฝันเป๊ะ
อืม
เนาะเนาะยายเนาะตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
เออ เมียนได้เลยซื้อรถคือซื้อรถมาอันขั้นนี่จะเอาทั้งสามตัวตรงกันข้างวัด
ครับ โคเทือยายซื้อแต่สองตัวบ่
อืมซื้อสองตัวอินุอินุบอกให้สองตัวอินุอาสาสามตัวที่ซื้อทำไม
ครับ
ลองมัน
โอ้โอ้ยาเพิ่นมาบอกสามตัวอันนี้เนาะ
สามตัวเลยดันก็มาบอกเลยยักมือเห็นเรามาพันขั้นเลยเห็นรถมาอีกแล้วรถมาถอยมานะก็ตรงกันก็รถมาเลย
เพิ่น เพิ่นพากันมานั่งโซกันอยู่ไสอันยายสามใหญ่นะ
จักยาวไปจักจักไม่ใช่
บ่ จักอยู่ไสแม่นบ่
อืมไม่ใช่นี่คือว่าโสเลขกันเลยสอเลขสอ
อ๋อได้ยินแต่เสียงเพิ่นเว้ากัน
อืมไม่ใช่จะเลขสอเลขโสเลขกันอยู่มันเมียก็โอ้ยสมัยเขาโสเลขเองนอเลขบอกกันเนาะ
ครับ
พอดีก็ตรงกันเลยว่ามาเบี้ยเลยเมียขึ้น
ครับ โอ้เพิ่นมาโซกันเนาะแสดงว่าเพิ่นมาบอกยายอันนี้เนาะ
เออบอกยายซื้อเลขละ
ครับ
อยากให้ยายจากนั่นเลยละ
ครับอยากให้ยายรู้จักอันนี้
ต้องสู้กันให้ อืม ยายเอามาหลายอันยายถือเลขบ้านหลายไม่มีอันเลขอื่นเด้พี่ก็เลขเรื่องนี้เบิดเด้
ครับ
เออเขามาบอกหันมาไปเลขออกคันนี้เขาก็ซื้อได้บัดนี้
ครับ
อืมสั้นอันสั้นสั้นเขามาบอกเขาซื้อเลข
ครับ
อืมเลขท่านออกมาณตรงนี้นะตอนนี้เขาก็ซื้อเอาเขาก็เขาซื้อเอา
ครับ โอ
อืมก็จะซื้อเลขเรื่อยได้อันนั้น
้ แต่ว่าส่วนมากก็ซื้อในความฝัน
เออ
ซื้อในความฝันของยาย
ก็พันอะไรล่ะ ก็พันคนละพันหรอกก็บ้านเลขออกตอนตรงนี้ก็ซื้อเอาไว้เก็บไว้ซื้อเอาแบบนี้
ครับ โอ้ยเพิ่นฝันบ่ให้แปลเด้อันเนี้ยเพิ่นมาบอกเป็นโตเป็นโตเลย
อืมไม่ ไม่แปลได้อันนี้
ครับ
ให้ตรงเลยอันนี้หนึ่งสองเจ็ดนั่น
ครับ ครับ อืม บ่ต้องแปลยากบ่ต้องปริศนายาก
ซื้อรถแบบนี้เออมันก็แปลยากเลย
บ่ได้แปลยาก
อีอันนึงป่าขึ้นอีอันนี้นึงป่าขึ้นเลขที่มีหนึ่งเด้อ
ครับ
อีผู้สองถ้าไม่สองหมดแบบ
ครับ
อีหนึ่งมันเก็ตใส่ผมเอา
เอาเจ็ดไซเดอร์เพิ่นมาบอกผู้สามน่ะ
เอาเก็ตใส่ผมมาเลขสามตัวผมมา
โอ้เพิ่นโซกัน
ผมเมียตื่นพอดีลุกมันหนึ่งสามสมิงต่อ
ครับ
มันนอนเลย ไม่ได้เลขเลย
จำได้เลยเนาะยายเนาะ
จำเลยตัวมากไม่ไม่เขียนยังจำไปเลย
ครับ
โอ้เลขอันนี้หนึ่งเกตสองตรงเลขมาดนอกหรอว่าแต่ฟันมาดพร้อมเลย
ครับ ตรงกับทะเบียนรถลูกชายพร้อม
อือ เออ ตรงก็รู้มาพอดีเหมาะเลย
ครับ
ซื้อหลายเนี่ยซื้อกระไร
ครับ ผมสิจัดได้หลายอยู่เรียกยาย
ได้ก็เสียกัน
ยายถึกมาหางวดแล้วงวดนี้ถ้าถึกอีกเป็นงวดที่หก
อืม เออแต่ถือว่านี่ว่าเปี้ยก็ถือทำตัวนี่
ครับ
ดังพอใจบ่พอพออีกก่อยทำวันนี่
<laughs> ครับ
ก่อยไม่ไม่ไม่อุ้ยได้ถือได้เลขไปจักก่อยกูจักเอาถามผมกูจักเลขหรอก
ครับ
มันคือดัง
<laughs> บ่บอกไผเนาะยาย
คือดังอยู่คนนั้นถึงเลขเนาะ
ครับ
อีก่อยก็เขาอีก่อยอีก่อยถามแสสามได้แต่ละอุ้ยหมดนี่คนว่าจักกูจักก่อยกูไหนเลขอีหล่ะกันเนาะ
บ่
ก็แม่นแล้วก็แต่พัน
ยังไม่ได้ฝันอยู่ ตอนนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับ
ได้แล้ว
มั่นใจบัดนี้
มันใจเลยบัดนี้
ครับ มันใกล้มือแล้วเนาะยายเนาะ
ใกล้มือนะมือกับมือมือกับที่เก้าอะไรมือนี่นี่
ครับ
เอาที่ซีก็รับเงินมือเอาเงินซื้อเลขตัวมือนี่
อันนี้ยามาบอกได้อันนี้
ย่าอะไรย่าละสามคนเขาอืม
เนาะยายเนาะยาสามยามาบอก
ย่า แม่นะเท่านี้
ครับแม่ธรณีบ่ยาย
แม่เท่านี้แหละ
โอ
สามคนแม่เท่านี้แหละมันมีแม่เท่านี้หมดละ
้ เป็นแม่ธรณีเนาะเนี่ยยายเนาะ
แม่เท่านี้มาอยู่ที่สถานน้อยนะ
ครับ
พระโสเลเลยสิออกกันนะ เลยของมันโซลิกันหมด
เมื่อ เมื่อกี้เลยอันนั้นขึ้นขั้นหาขั้นแปดเพิ่นอยู่ว่าเมื่อกี้
มันเลยขึ้น
โอ้ยลืมเลยเนาะครับ
ไม่ขึ้นอันนี้ มันมันสินไปขึ้น
ครับ
มันสิน มันขึ้นก็ไม่ยากหรอกคนหายแล้ว
ครับเพิ่นให้แล้วเนาะ
หายแล้วก็ให้ขึ้นตาลังก็ได้
ครับ
เอาจะเอาปันไหน
ขึ้นให้บักหลายๆโดด
<laughs> เอาท้องแตกก็ได้เด้
<laughs> สิจัดให้คักๆแล้วเนาะยายเนาะ
เออ คันถือเรื่องหัวยันดีแล้ว
ครับ
เอาท้องแตกบุญไปก็กินหาไปสิ
ครับ
อืมพอไปได้แค่หาดอกไม้คนให้บุญ นั่น
ฝันมือได้ใหญ่อันเนี้ย
มันเคลื่อนนี่นะ
ฝันเมื่อขึ้น
ก็ที่แกล้งนะ
โอ้ยเขาเอิ้นใส่หลานแล้วหลานยางมาโอ้ย
เออเจ้าเจ้านะอืมกินข้าวร้านนั้นได้ดีแล้วขึ้นผ่อนคนมาบอกเลขก็ดอก
ครับ ครับ
สามโต๊ะเนาะ
โอ้ครับครับครับ บอกให้สามตัวเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม สามโต๊ะต่อบัน
โอ้ สุดยอดยายสุดยอดเพิ่นมาบอกอีดีอันนี้
อืม อืมยายอันเขามาจะดูดวงไว้จะดูดวงไว้ยายปีนี้
ครับ
ยายวาสนาความโซ่ขึ้นมา
อืมดวงเพิ่นจะ
อืม
เพิ่นว่าจะมีโชคมีลาภจังซี่บ่
มีโซ่ขึ้นตลอดเลยเจ้ามา
ครับ
ดวงสักมันเป็นย่างพร้อมไม่ดีไม่แห้งพุ่นละ
อืม อยู่ดีมีแห้งพร้อมสำบายดีพร้อม
อืมอืมเออ จะดูดวงกัน
ไปดูน้ำไผใหญ่
ดูแล้วสูงขึ้นนะ
โอ้ตาสุกเฮานี่นะ
อืมอืม
อืมตาสุกเพิ่นดูดวงแม่นได้เนาะ
สบายแล้วเจ้าไปละ เออ สบายเจ้าไปย่างปีนี้พุ่นละเจ้าไม่อยากเป็นโซ่ขึ้นมา
ครับ มีแต่โชคลาภเนาะปีนี้เนาะ
มันก็โซ่ที่เขาพุ่นละ
ครับ มีแต่สิร่ำสิรวยนะเนาะยายเนาะ
เออก็คือบอกนั่งบอกเองบอกมันดี
ครับ
มันดีมาเบิ่งเอี้ยเขาเบิ่งขึ้นมือเจ้าน่ะโอ้เอี้ยเจ้ามีโซ่เอี้ยเด้อหมดมาเจ้าอีกแล้วเลยก็ถือเปี้ยพอดี
แน่ ครับ
มันดูมือมือให้
ผู้ใดอันนี้ดู
มันดีมันมันอู้นะ
โอ้คนมันรู้คือกันครับ
น้องกูเตี้ยนะ
ครับ
แล้วก็นอนดูกันพี่บาทก็ดูกันไงมันมือมือมันเอ้ยเอ้ย
ครับ
เจ้าก็ถอดแล้วเอ้ยน้องเจ้าแล้วก็เก่าน้อง
ครับ
เจ้าคุณมาสนาน้องคนวะ
คนมีบุญ
โอ้อืม
คนมีบุญยายเป็นคนมีบุญ
เออเจ้าว่ามีไข่ว่ามียัง ขอให้ขอได้นึงแล้วขอก็ขี้เข็บตัวนั้นให้ให้ว่าขี้เข็บเนี่ยมุขอก็ขี้เข็บ
<laughs> เพิ่นจะมาว่าจังสันหมายถึงหยัง
มาขี้เข็บมันก็ขันมาเข้ากันนั่นตอนไว้ขี้เข็บนั่น
อ๋อเพิ่น
ไม่มีอื่นหรอกก็ขี้เข็บมันขี้เข็บแน่หมดวะโอ้ย
เพิ่นย้านเพิ่นเป็นขี้เข็บย้านมาตอดยายจังซี่บ่
อืม อืมอยากอยากขี้เข็บไปเบิ่งแน่ขี้เข็บมันมา
อ๋อ อ๋อครับครับ
อืม
ในความหมายของเพิ่นนั่นนะ
มันยัง อืมหมายหมอดวงเขา
ครับ อืม
ทำไมจะจะป่ามาจะหาเสียอย่างไรขอยคนข่อยคนเสียคนเดียวก็เสีย คนมีศีลธรรมก็เสียไพ่ไปวัดเลยข่อย
ครับ
เขาพาบอกไปเขาไปเขาพาบอกไปต้นทำไม แม่นลีถึงมากก็ถืออยู่
โอ้ยผมเลยดีใจยายกำลังกินข้าวอยู่
อืม
ยายเอิ่นใส่โอ้ยได้เลขเดี๋ยวหลานผมเลยดีใจว่าสั่นผมก็อยากมีโชคมีลาภกับยายนี่แหล้ว
อืม
อยากถือกับยายยายถือมาหางวดให้หลานถือน้ำเนี้ยจากงวดยาย
อืม เอาตีหมดนี่
เอาเลยแม่นบ่
อืมสามตัวนี่
ครับ
อืม
ตัวได้ก่อนแน่เอา
ก็ ไม่ได้ไม่ได้อันเจ็ดศูนย์หรอ
เจ็ดศูนย์
อืม
กับฝันใหม่
เออเจ็ดศูนย์พันเท่าที่แรกเขาว่าใครเขาเน่าอันนั้น
ครับเจ็ดศูนย์
เจ็ดสิบบาทอันนั้น
ครับ
อันนี้ก็คันเพื่อนนี่ก็ให้เลขสามตัว
ครับเมื่อคืนเพิ่นให้
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดเอออืม้
โอ น่าจะเป็นข้างบนเนาะหนึ่ง สองเจ็ดนี่เนาะเพิ่นให้สามตัวเนาะ
อืม เขาเลขบุญเนี่ยอันนี้
ครับ
เลขอันนี้เลขอันนี้ด้านเลขล่างอยู่เลขสองตัวเจ็ดศูนย์นี่นะ
โอ้เจ็ดศูนย์น่าจะเป็นเลขกลางบ่ใหญ่ว่ะครับ
อืม เลขล่างอันนี้
แต่ว่าสามตัวน่าจะเป็นเด็กบนเนาะ
เลขบุญแต่ซื้ออัตลีนะ
ครับ
คือพวกคุณซื้อพวกคุณจะเอาเอาว่าเป็น
แต่ว่ายายคิดว่าเป็นแม่ธรณีบอกมาบอก
แม่ธรณี
โอ้ภูมิพื้นที่เฮานี่เนาะครับ
แม่ธรณีรักษาเฮาอือคุ้มเฮา
ภูมิเฮานี่เนาะ
คนลูกหลานก็ใส่ก็ดำหาเจ้าที่ฐานเฮาแหละ
ครับ ครับ
อยู่ใส่ก็ดำหาจนได้ แม่ธรณี
อืม ครับ
มันหลึงเลยมันเขาเคยดูเขาเพิ่นน่ะนะเขาคนรักษากระจำนะ
ครับ เป็นไปนอนอยู่ไสเพิ่นก็ไปหาคือเก่า
แต่หาบัดแม่เจ้านี่
ครับ
อืม แม่เจ้านี่ไปนั่ไปหา ก็บอกอยู่ลูกหลานแม่ก็เด้อเจ้าที่ฐานก็ถ้าบอกเลยต้องไปเด้อ้
โอ ยายเนี่ยบอกคนประจำเนาะ
ถ้าบอกลูกหลานเด้อหลานไปอยู่นี่เด้อ
ครับ
ก็สิให้หลานมีโศกไก่เด้อเนาะ
ครับ
บอกเพิ่น
โอ้ยายเนี่ยบอกคนประจำเนาะอืม
อืม มันก็จำ
ครับ
ไก่มันมากก็เอิ้นใส่แล้วก็กราบก็นอนกราบสามทีก็นอน
ครับ
อืม
รับสบายบ่ยาย
กราบแล้วก็นอนเลยสบาย
ครับ
<laughs> ว่าเพียงอะไรสบายอยู่เลยล่ะ
ยายก็สบายนอนนอนรับสบายแม่นบ่
สบายไม่ค่อยสบายเสมอนี่บ่คือหันหันทุกหลายหัน
ครับ
ทุกทหารเงินใส่ว่ามีหัน
ยายนี่บ่ทุกข์แล้วถือหางวดติดต่อกันเนี่ย
อืม พอใส่พอเถาในตั้งเงินนี่ก็ความแน่แล้วอืมอืมพอได้แก้ใส่อยู่
ครับ ครับ งวดนี้เป็นงวดที่หกเนาะยายเนาะ
ที่หก
ครับ
มาบอกอยู่เขาชอบมาบอกเลยแม่หัวก็บ่จักขำก็ยังบ่แน่บอกอ่ะอืม
โอ้ครับ โทรไปบอกสามารถได้เด้อ
เออสิโทรบอกมันอยู่พันก็จะรถมันพร้อม
เพราะว่ามันตรงกับทะเบียนรถเพิ่นพร้อมหนึ่งสองเจ็ด
เออเออ นี่แหละ
แม่ธรณีมาบอกยายแล้วบอกคนเนี่ย
ไปเพิ่นพังอยู่ดอกหามเอ้ยแม่พันมารถรถตัวมารถถูกขึ้นผู้อ่ะคือคือขึ้นทางรถคือสูงค่อยขึ้นค่อยขึ้นแม่มันไหลลงมาไหลมากก็บ่อีกช่อสองขึ้นแม่ว่าให้พอดีกันพอดี
ครับ ครับ ครับ
แม่เท่านี้บอกแม่ก็ผันแม่ก็ผันมาก็ให้เลยสามตัวตรงก็ไอ้ตัวว่าสิมันสิซื้อหลายอยู่มา
ตรงกับเลขทะเบียนรถพอดี
มันสิซื้อหลายอยู่หรอเนี่ย
ครับ ครับ
หาก็บอกเขาอีแม่คนว่า หาออกหาที่หกมันนะ มันไม่บอกแรกหล่ะผมก็ซื้อเดาอยู่ซื้อ
โอ้นี่ความคิดยายเนี่ยรถมันบืนขึ้นข้างบนมันน่าจะเป็นเลขบน
เออ เล่นบนอะไรนั่น
ครับหนึ่งสองเจ็ดนี่เป็นเลขบนเนาะ
เออ เออเล่นบนหนึ่งสองเจ็ดเล่นบน
ครับ
คันคันคันนั่นมาล่างคันตรงล่างมันก็เป็นเลขล่างก็ถอยมาอันนั้นเหมือนขึ้นเทิงนะเลขบน
ครับ ครับบืนขึ้นได้
อืมมันขึ้นได้
อ๋อในความฝันเนี่ยบืนขึ้นได้เลย
อืมหนึ่งขึ้นได้เลย
ครับ
มันก็ไปเลยแม่แม่ก็ยืนเบิ้งอยู่แม่ก็ได้ <laughs> ไปก็ได้
อืม โอ
แม่ยืนเบิ้งอยู่แม่ก็ได้เขาคิดว่าไป
้ ที่แรกเกือบขึ้นบ่ได้บ่เพิ่น
อืมดึง ไถมันคือเก่าเออมันไถมันเก่าดึงอีกสองขึ้นได้ไปไปเถอะแม่บอกนี่
อ๋อ ครับ โอ้แสดงว่าจะเป็นข้างบนเนาะ
เล็บบน
ครับเจ็ดศูนย์น่าจะเป็นข้างล่างเนาะ
เออเก็ดสูงสลางอ่ะ สลางต้นมันตกกระฉินบักเน่า
ครับ
อืม
ขอปูอีกไงเด้อเพื่อปูมาย่ำอีก
อืม ใส่ก่อน
ครับ
มันเนื้อเขาก็เลยวันที่เก้ามื้อ
ที่เก่าครับ เพื่อปูมาบอกอีกเด้เมื่อกี้ญาธรณีมาบอกหนึ่งสองเจ็ด
วันที่เก้าวันที่ มันนี่วันวันที่
ไว้วันที่เก่าครับมันนี้
วันที่เก้ามื้อนี่
ครับ
มื้ออื่นวันที่สิบมื้อนั้นออกผู้เฒ่า
ครับ
ไม่มีเงินซื้อเลขหรอกคือว่าให้เมื่อกี้เงินซื้อเลขเขาหรอก
ครับ <laughs> พอดีลงโตด้วยเนาะยายเนาะ
ไม่โชค หกร้อยลงตัวเลย ไม่จก
<laughs> อ้ายจกชกมันมาเนาะยายเนาะงวดนี้เนาะ
ไม่จกไม่จกกับกระเป๋าหยากลงตัว
ให้ร้านถึกนะไม่เด้องวดนี้เด้อยายถึกมาหางวดแล้ว
เออเออถือ ถือถือแน่นอน
ครับ
ถือ
ถึกเนาะยายเนาะ
ถือพระ
ฉลองกันอยู่หลังบ้านพี่เฮา
ถ้าไม่อุ้ยว่าถึงถือเลยเออ
ครับ <laughs>
ขันถือสองคนนี้แล้ว
ครับมาฉลองอยู่พี่ละเนาะยายเนาะ
เออ ถือแน่นอนเลยเหล็กมันหายคิวไหม้
โอ ครับ
ซึ่งอันซึ่งมันหายงามเหล็กอ่ะ
ครับ
งามเลย
งาม
อืมเลขสามตัวงามเลย
มันก็ไปฝันเกี่ยวกับรถพร้อม
เออเหมาะ
ทะเบียนรถก็หนึ่งสองเจ็ด
เหมาะเออมันนี่เนาะเหมาะดีเลย
ครับ
เหมาะดีพันแก้วแล้วเขาก็มากอีบัดนี่
ครับ
เออเหมาะโอ้ยตรงกันที่เลยละบัดนี้เอาโลดบัดนี้
เอารถเนาะ
เอาโลด
ครับ
นี่จะซื้อโลด <laughs> ได้ซื้อตัวได้หาที่คือหาสิบไปเลยสามตัว
ครับ ครับ เสียงโชคไว้เนาะยายเนาะ
มัน อืม
ก็โชคประมาณ
ไม่ สามตัวหาที่พ้นหาที่เพื่อหลายเลยเงินเนาะ
ว่าก็หลายๆบาทอยู่นะยาย
เงินหน่อยเด้อ
ครับ <laughs> เอายายโชคโชคมันมันงวดนี้ครับครับขอบคุณหลายๆเลยยายเด้อ
ไปเออไปไปเออไปเออไปแล้วเป็นยังเออ
ครับครับ ครับครับ
อืม
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความฝันของคุณยายบัวนะครับ คุณยายบัวเพิ่นกับฝันว่ามีแม่ธรณีมาบอกเพิ่นนะครับ เป็นเลขสามตัวนะครับก็มีเลขหนึ่งสองเจ็ดนะครับหนึ่งสองเจ็ดนี่เป็นความฝันของคุณยายบัวเมื่อคืนเด้อครับ เด้อสำหรับความฝันเก่าเพิ่นนะครับ เพิ่นได้เลขเจ็ดศูนย์นะครับเพิ่นฝันว่าได้ไปขายมะนาวได้เจ็ดสิบบาทนะครับ เพิ่นก็คิดว่าเลขเจ็ดศูนย์จะเป็นเลขกลางเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขความฝันของคุณยายบัวให้ฟังนะครับ เด้อเพิ่นได้เลขหนึ่งเจ็ดศูนย์และเจ็ดศูนย์นะครับ ครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบความฝันของคุณยายบัวนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับ สำหรับความฝันคุณยายบัวนะครับ คุณยายบัวเพิ่นก็ ฝันเพิ่นก็ถูกติดต่อมาหางวดนะครับทางวดนี้ถูกก็จะเป็นงวดที่หกเนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเด้อก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนนะครับ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้ห่างไกลจากโรคโควิดกันทุกคนเด้อครับเด้อขอให้โชคๆมั่นๆสวัสดีครับ